สิบสามจุดสามหกแพลตฟอร์มสามมันขึ้นเตือนไงว่าเฮ้ยมันจะใกล้เวลาแล้วนะจะเอาจริงหรือเปล่า แล้วรถไฟที่นี่มันชอบออกออกก่อนเวลาด้วยปะ
อ้าว
เฮ้ย วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า มีนาวันศุกร์เวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งแล้วจริงๆออกก่อนหน้านี้มาแล้วลงมาข้างล่าง อุ๊ยร้อนว่ะ เททิ้งขยะเสร็จปุ๊บขึ้นไปดีกว่า ไปถอดเสื้อออกให้หมดเหลืออยู่แค่นี้ แล้วก็ออกมาโอ๊ยร้อนอีกแล้วอ่ะ เขาถึงขั้นเปิดแอร์เย็นเลยนะแสดงว่ามันอากาศร้อนจริงอะเนี่ย
สงสัยไม่ต้องใส่เสื้อหนาวแล้วเนี่ยไม่ต้องใส่
ตั๋วออกมาเป็นแบบนี้ เวเนเซียเมสเตอร์ ยี่สิบห้าเดือนสามแล้วก็เวลาที่รถออก บางทีมันก็ไม่มีขึ้นนะถ้ามันไม่มีเวลาตรงนี้ขึ้นเราต้องไปต่อตั๋ว อันนี้ปลายทางก็คือเวเนเซียเซนต์ลูเซีย ใช้เวลาตั้งสิบเอ็ดนาทีแน่ Valid only on the date and train show on the ticket ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่จะข้ามไปเวเนเซียเซนต์ลูเซียต้องกำกับเพราะว่าทางซ้ายคือเวเนเซียเมสเตอร์ทางขวาก็คือเวเนเซียเซนต์ลูเซีย
ทางซ้ายคือเวเนเซียมิสเตอร์ ทางขวาคือเวเนเซียมิสซิส
เอ้ย เวเนเซียเซนต์ลูเซีย เมื่อวันแรกเรามาเราไปทางนี้ใช่ไหมเดี๋ยววันนี้เราจะไปทางนี้บ้างทางขวา ไม่รู้จะได้มากี่ครั้งเนาะ อีกสิบนาทีบ่ายสองโมง ออกมาจากทางออกตรงนี้ที่มี เค เอฟ ซี ตรงนั้นเป็นสถานีรถไฟเป็นทางรถไฟอ่ะ แล้วก็ถ้าข้ามสะพานตรงนี้ไปก็จะเป็นท่ารถบัสโอ้ยคนเยอะมากอ่ะ โอ้ยฝั่งนั้นคนเยอะมากเขานั่งรถบัสกันมาเหรอ รถบัสมันถูกกว่าเหรอ
เรียงกันเลย ก็เท่ากันนะ
เหรอทำไมคนมารถบัสวะ ดูสิคนเยอะมากเลยอ่ะ เห็นฉากนี้เรานึกถึงอะไรอ่ะ เหมือนเป็นแม่น้ำอะไรแม่กลองเจ้าพระยา
พูดเหมือนรถเกตเลย
ไม่น่าเชื่อเลยเนอะว่าตรงนี้คือบรรยากาศภายในเกาะอ่ะ เหมือนเป็นเมืองเมืองนึงไปเลยอ่ะรถเยอะมากอ่ะ ฝั่งนั้นคือฝั่งรถไฟอันนี้คือที่ซื้อตั๋วของรถบัสแล้วก็ฝั่งนั้นก็คือรถบัสถ้าเราจะไปเมสเตอร์ก็เมสเตอร์เซนโทร ตรงนี้มีห้องน้ำสาธารณะคนละ หนึ่งจุดห้า ยูโร
เข้าห้องน้ำกินข้าวได้จานหนึ่งเลย
ถ้าเป็นขนมปังธรรมดายาวๆอ่ะแล้วก็ใส่ไส้แฮมลงไปอ่ะ ไม่มีผักไม่มีอะไรเลยนะแค่เอาขนมปังยัดไส้แฮมเฉยๆก็สี่ยูโร ร้านนั้น กินแบบง่ายๆแสดงว่ามื้อหนึ่งก็อย่างต่ำๆก็หกยูโรรวมน้ำด้วยถ้าเอาแบบยาไส้เฉยๆนะ
อยากได้
พิซซ่าราคาถูกสุดก็ เจ็ดจุดห้า ยูโร ก็น่าจะสักประมาณฝ่ามือได้ไหม <laughs> แต่ส่วนใหญ่อาหารก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า ยูโร นี่ไงพิซซ่า เคบับ ราคาประมาณ ห้า ยูโร เมื่อวันแรกที่มาเหมือนเป็นที่พักอาศัยแบบดูดีดูดี ตอนนี้เป็นทางขวาเหมือนเป็นที่พักอาศัยแบบ downgrade ลงมานิดนึง <laughs> ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนตรงคลองนี้เป็นถนนมันจะดังแบบนี้ไหม
ไม่ค่อยเด่นนะ
จากโบสถ์อันนี้เราจะข้ามมาตรงนี้
อันนี้ถอดถอดใส่ใส่แล้ว เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว
อืม เหมือนพวกใบทอง เรือนี้เป็นโรงแรมเลยนะ เห็นเป็นห้องๆเลยอ่ะ ว่าแต่สตราบุกนี่เราผ่านมาแล้วนะ มันไม่ได้ติดทะเลนะ
เออ
แสดงว่ามันต้องลัดเลาะแม่น้ำไปแน่ๆเลย
โอ้แล้วเราไปไกลมาก แถมยังไม่เห็นมีที่จอดเรือใหญ่แบบนี้เลยสตาร์บุกอ่ะ
แสดงว่าเขาต้องล่องเรือไปตามแม่น้ำมาแหละ เนี่ยมันเป็นโรงแรมอ่ะ เป็นห้องห้องห้องอ่ะ โอ้โห เฮ้ยวิวสวยเว้ยอันนี้ เฮ้ยวิวนี้สวยมากอ่ะ
เย้เห็นเมืองอยู่ตรงนั้น
เออ เห็นเมืองตรงนั้นด้วยอ่ะ เนี่ยเนี่ยเห็นป่ะเป็นห้องห้องเลยอ่ะ
อ๋ออ๋อเรือแบบนี้เคยเห็นที่ไอ้ตรงพัสเซาอ่ะ เมืองไอ้ไอ้แม่น้ำฝั่งขวาของเยอรมนีอ่ะเขาจะล่องเรือแบบเนี้ย
เออเออเออใช่ใช่ อยากนั่งไหมแบบเนี้ย
อ่ะ
หรอ
เป็นอีกมุกหนึ่งของการท่องเที่ยว คือคือล่องเรือล่องแม่น้ำดานูบ
อืมอืม แต่ห้องมันเล็กอะดิ เราต้องอุดอู้อยู่ในห้องนี้นะ
มันอาจจะใหญ่กว่าที่คิดก็ได้
สุดยอดเลยอะ
อืม
เมื่อกี้ไปดูเรือตรงนั้นมา เลยได้แรงบันดาลใจว่า เอ้ย ว่างๆ อาจจะไปขึ้นเรือแบบนั้นเที่ยวกันบ้าง ถ้ามีโอกาส อันนี้เหมือนเขาตกแต่งเนาะ เหมือนเป็นหลังคาคว่ำ
เออ
หรือเขาสร้างผิดวะ ตรงนี้เหมือนเป็นที่ให้ฉีดวัคซีนเลยเนอะ แต่ว่ามันเอาไปแล้วล่ะ
เอา
วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า มีนาแล้ว เอาละ ไม่มีใครอยากฉีดแล้ว <laughs> นี่เรามาเจอสถานที่นั่งกินปิกนิก
แล้ว
จุดปิกนิกวันนี้ อนุสาวรีย์ อะไรก็ไม่รู้ ด้วยวิวแบบนี้ มีขนมนมเนย
มีน่าทำไมนะมีส้มมานี่
<laughs> ร้านอาหารไม่ได้กินเงินแล้วล็อก เทอร์มินอล เซนบาซิลิโอ เหมือนเป็นศูนย์ฉีดวัคซีนไงไม่รู้นะ
พื้นที่ที่มา
ดูทางเดินตรงนี้ดิ สวยมากเลย มันจะอยู่ทางขวาของเกาะอ่ะ ถ้าเกิดว่าข้ามไปฝั่งนั้นอ่ะ ก็จะเป็นชื่ออะไรนะ ลืมไปแล้ว อะไรรีเบคก้า
อะไรนะกิว กิวเด็กก้า
กิลเดก้า
เด็กก้า
เกาะนั้นเกาะนั้น กิลเดก้า จะไปดูซิว่ามันมีแบบเรือข้ามฟากแบบถูกๆไหม
ค่าเรือที่นี่แพงมาก
โอ้ ค่าเรือตั้ง เจ็ดจุดห้า ยูโรเนี่ย มัน สามร้อย บาทเลยนะ แค่ข้ามเกาะไปเอง สามร้อย บาทมันรู้สึกแพงเกินอ่ะ มันต้องมีแบบว่าสักหนึ่งถึงสองยูโรไหมไปดูสิ
เจ็ดจุดห้ายูโรแต่ใช้ได้เจ็ดสิบห้านาที แต่ก็
ก็เราแค่อยากข้ามเฉยๆไง เราไม่ได้อยากนั่งเรือเยอะไง
อืม
มันมีกอนโดล่าไปตรงนั้นด้วยเหรอ เขากล้าขนาดนั้นเลยเหรอ ดูเรือลำนั้นดิ เมื่อกี้มันมีเรือแบบวิ่งผ่านมา แล้วคลื่นมันซัดอะ แล้วเรือมันก็โคลงเคงโคลงเคงแบบเหมือนจะจมอะ เนี่ยไปดูซิท่าเรือตรงนี้มีเรือข้ามฟากถูกๆมั้งไหม จะถึงไหมเนี่ยจุดชมวิว หยุดถ่ายหยุดถ่ายเรื่อยๆเลย นี่ขนาดเดินวันที่สองแล้วนะเนี่ย ยังรู้สึกว่าไม่น่าจะหมดง่ายๆเลยเนาะ
เหลืออีกสามวัน
สามวันเราอยู่อีกแค่สามวันเองเหรอ
ไม่ใช่ มันเหลืออีกสามวัน
ไทรโลจี อะไรอ่ะ มาถึงแล้วจุดชมวิว ปกติจุดชมวิวเขาต้องมีเก้าอี้นะ อ๋อ แสดงว่ากอนโดล่าเขาพายเฉพาะตรงนี้เนาะ ตรงนั้นไม่ได้ ตรงนั้นมันคลื่นมันเยอะ
ก็ฝั่งตรงข้ามที่มี tower อันนั้นน่ะ ข้างล่างก็คือโบสถ์หลักของที่นี่ซานมาโค
ที่เราไปเมื่อวันก่อน
ใช่ แล้วก็วังที่อยู่ริมน้ำนั่นที่เป็นกล่องๆนั่นก็ดอทพาเลสก็
อะไรดอท
สถาน ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า D O G E อ่ะ
ดอทเหรอ
ดอทพาเลส
อืม
ภาษาอิตาลีเขียนยังไงครับจำไม่ได้ละ
ชื่อเหมือนคริปโตอันหนึ่งที่ชื่อดอท ดอทคอย
เออว่ะ เออ ก็คือสถานที่หลักอยู่ฝั่งนู้นเลย นี่คือจุดชมวิวที่มองเห็นฝั่งนู้น
โอเค ได้เวลากลับแล้ว ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิว
ตรงเนี้ยมันเหมือนเป็นจุดสุดท้ายของเวนิสนะ ที่ถ้ามีโอกาสต้องมาให้ได้ เพราะว่าจะเห็นมุมฝั่งตรงกันข้ามเลย
ทำไมต้องจุดสุดท้ายอะ
อ่ะเป็นจุดสุดท้ายเพราะว่าจะเป็นจุดที่จะเห็นทุกอย่างที่อยู่ฝั่งฝั่งนั้นไงอ่ะถ้าเรามาจุดท่องเที่ยวก็คือฝั่งนั้นเนี่ย เราก็ไม่เห็นตัวฝั่งนั้นใช่ไหมแต่เรามายืนอยู่ตรงนี้เราถึงจะเห็นฝั่งนั้นไง
อ๋อ แต่เห็นบอกว่าจุดสุดท้ายเหมือนกับว่า
เออจะเรียกว่าอะไรอ่ะ จุดที่
จะต้องมา
จะเห็นทุกอย่าง
อ๋อ มาก่อนไม่ได้ ต้องมาสุดท้าย
เอาเป็นว่าจุดชมวิวหนึ่งเดียวของเวนิสละกัน ที่จะเห็นฝั่งตรงกันข้ามทุกอย่าง
อืม อืมอืม เขาน่าจะมีเรือแบบนี้แบบว่าข้ามฟากให้เราเนอะ แบบว่าถูกๆนิดนึงอะ
พายเองอ่ะ
ให้เราพายเองก็ได้ เฮ้ยเดี๋ยวกอนโดโลล่า เอ้ยกอนโดโลล่า
มันโดน
กอนโดล่า มีแบบว่านั่งหลายคนได้ด้วยเหรอ เรายังหาคนพายกอนโดล่าแบบว่าหนุ่มๆเท่ๆไม่เจอสักคนเลยอะ อะไรอะคนละสองยูโรเหรอ
สองยูโรเหรอ เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่บอกว่าถ้าจะมาตรงเนี้ยก็เรือข้ามฝั่งนี้เลย จากฝั่งนู้นมานี่เลย
เออเอาไหม
เพราะว่าไม่งั้นเดินอ้อมมาก
สองยูโรเองนะซานมาโคก็โบสถ์ตรงนั้นเหรอ
โบสถ์หลักของที่นี่
ก็คือจากตรงนี้ไปตรงนั้นก็คือข้ามฟากก็แหละ
เออ ข้ามฟากแค่สองยูโร
เออทำไมทีทีอันนี้ข้ามฟากได้อะทำไมทีอันนี้ข้ามฟากไปทางนั้นไม่ได้อะ
เออ
ก็คือจากท่าเนี้ยไปตรงโบสถ์ที่มันสูงสูงอันนั้นน่ะ
มีเรือจอดรอตั้งเยอะแต่ว่ามีลุงพายอยู่สองคนเอง
<laughs> ลุง
ก็เลย
ลุงนั่นนั่นนั่นน่ะ
ซ่อมอีกแล้วอ่ะ
อันนี้คืออะไรซานตามาเรีย
โบสถ์ซานตามาเรียคือเป็นโบสถ์ที่เรามักจะเห็นจากในหนังถ้าเกิดว่าเขาไปลอยอยู่ในอ่าวของเวนิสแล้วมองมาจะเห็นโบสถ์นี้
ในนี้เขาเขียนเลยอ่ะ free entrance no one can absolutely ask money โหแคทอลิก
ที่นี่ก็ นิกายโรมันแคทอลิกเนี่ยโบสถ์จะเข้าฟรีเป็นโปรเตสแตนต์เนี่ยไม่ได้เข้าฟรี ที่นี่เป็นต้นกำเนิดของโรมันแคทอลิกเพราะเป็นอาณาจักรโรมัน
นี่ ไม่ได้เข้าโบสถ์มานานแล้วอ่ะ
มีทีวี
ตั้งแต่มาเวนิสเนี่ยนะสิ่งหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นเลยคืออะไรรู้ป่ะ ปลา
ป่า
<laughs> ไม่เห็นจักตัวเลย
แต่สิ่งหนึ่งที่รู้สึกได้เลย
อะไร
ก็คือเมื่อย
ปลากลับแล้วกลับแล้ว มันสวยเนอะสวยทุกจุดเลยเนอะมันต้องหยุดถ่ายรูปอ่ะ
<laughs> มันต้องเดินถึงจะเห็นทุกซอกทุกมุม
โอ้ยยังมีคนมาออกกำลังกายแถวนี้ด้วยอ่ะ โอ้โห โอ้ มีสวนเล็กๆตรงนี้ด้วย เราก็ต้องเลาะทางนี้ไปเรื่อยๆอ่ะ มันทุกซอกทุกมุมเลยเนอะ
ใช่ใช่
อุ้ยอันนี้น่ารักดีว่ะ ข้างหน้าก็เป็น Foundation เออ Entry อ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ เสื้อคนพายกอนโดล่าเนี่ย ใครใส่เสื้อลายทางตอนนี้จะนึกว่าเป็นคนพายกอนโดล่าหมด
อ๋อไม่ใช่นึกว่าออกจากคุกมา
<laughs> เอ๊ะหรือว่าสมัยก่อนเขาเอาคนคุกมาพายกอนโดล่าหรือเปล่าทำไมใส่เสื้อเหมือนคนคุกอ่ะ
แล้วต่อมา การท่องเที่ยวได้รับความนิยมมากขึ้นก็เลยกลายเป็นไม่ใช่คนคุกแล้ว
เออเออ เราต้องไปทางซ้าย ไอติมถูกสุด สอง ยูโร ขนาดกลางก็ประมาณ สาม ยูโร แล้วก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ สี่ ยูโร พิซซ่าอันนึงอ่ะ เสี้ยวหนึ่งอ่ะ สามเหลี่ยมอันนึงอ่ะ ก็ประมาณ สาม ยูโร
อืม
สามจุดห้า ยูโร ถ้าเกิดว่าพิซซ่าแบบไม่มีหน้าอะไรเลย มีแต่ชีสกับซอสก็ สอง ยูโรกว่า โอ้ยนี่อะไรอ่ะ
เมื่อกี้ที่จีบอกเนี่ย ราคาอาหารอย่างเช่นไอศครีมก็ไม่แพงนะใช่ไหม เล็กสุดคนละสองยูโรสามยูโรสี่ยูโรเนี่ย แต่ตอนนี้ขณะนี้อ๊อฟกำลังถือ
อืม
ถือความว่างเปล่า
แล้ว
ก็คือ นี่แหละคือเคล็ดลับของพวกเรา
อะไร
ที่ทำให้ท่องเที่ยวได้อย่างยาวนานก็คือ เราจะยอมจ่ายเฉพาะค่าใช้จ่ายที่จำเป็นเท่านั้น
อันนี้
อย่างแล้วก็จะต้องเป็นของที่คุ้มค่า อย่างเช่นค่าที่พัก หรือว่าถ้าจะซื้ออะไรเยอะหน่อยก็คือของในซูเปอร์มาร์เก็ตซึ่งราคาคุ้มค่าด้วยฉะนั้นจ่ายแต่ค่าใช้จ่ายที่คุ้มค่า เราก็เลยสามารถท่องเที่ยวได้อย่างยาวนาน ก็คือยอมประหยัดไว้ก่อนเพื่อจะได้เที่ยวต่อไปเรื่อยๆ เราก็เลยถือความว่างเปล่าในขณะนี้ จริงๆเรามีกินเยอะตอนอยู่บ้าน
คือน้อยๆไม่ เน้นปริมาณ
ใช่เน้นปริมาณ ถ้าจะกินข้างนอกก็คือมันต้องถูกจริงๆ ถึงจะยอมซื้อ
เอ้ยมันต้องเน้นคุณภาพดิไปเน้นปริมาณได้ไง
อ๋อใช่เน้นคุณภาพด้วย เน้นราคาสมเหตุสมผล
<laughs> มีเหตุผลอย่างดูดี
ถือถือความว่างเปล่า จริงๆแล้วคือนโยบายค่าใช้จ่ายขึ้นอยู่กับภรรยา ซึ่งแน่นอนต้องใช้ทุกอย่างที่คุ้มค่า
รอด
<laughs>
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับทางรถเมล์
ใช่แล้วว่า
ออฟนำ เมื่อกี้ไปซื้อการ์ด tram มา เขาบอกว่าใช้การ์ด tram กับ bus เนี่ยอันเดียวกัน คนละ หนึ่งจุดห้า เหมือนกัน
ใช่ใช้ได้ทั้ง tram และ bus แต่ใช้กับรถไฟไม่ได้ tram ก็นี่มาพอดี
จริงๆซื้อที่ตู้ก็ได้เนาะ นี่ไงตู้ก็มี วันนี้นั่งรถรางกลับบ้านเลย อ้อมมาก จริงๆนั่งรถไฟแป๊บเดียวก็ถึงนะ นั่งรถรางอ้อมใช้เวลานานมาก เฮ้ย นั่งอ้อมมาซะไกลเลยอะ มาลงไกลเหมือนกันนะเนี่ย